เสียงเด็กแล้วครับ แต่เอาจริงๆพี่แม็กไม่ต้องแนะนำตัวแบบเป็นเด็กก็ได้นะ เพราะว่าพี่แม็กก็มีเด็กอยู่ข้างๆ
เป็นเด็ก โอเคครับสวัสดีครับเด็กชายแม็กกรทัศน์ครับ มาจากฟูมูลแลนด์ครับ ในคืนพระจันทร์เต็มดวง ที่แสนพิเศษของพวกเรา ก็คือคนนี้ครับ ครับผมขอท้าทายเป็นมาไปฝั่งยุโรปหน่อยละกันครับเป็นภาษาอิตาลีละกันครับ Buona giornata แปลภาษาอิตาลีครับแปลว่าวันนี้เรามาสนุกไปด้วยกันนะครับ นะครับ
ครับผมต้องแนะนำตัวแบบเด็กด้วยไหมฮะ ด้วยแหละเนาะ ครับผมก็สวัสดีครับ ผมเด็กชายนัทนะครับ มาจากฟูมูลแลนด์เหมือนพี่คนนี้ครับ ครับผมก็ขอทักทายพี่ๆทุกคนเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ So good evening, everyone. First of all, thank you all for coming here today. We hope you guys to have so much fun today and yeah, today gonna be a great day. So yes.
Cuteness overload ครับครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ
อ้าว
เอาไม่
มาคนเดียวปะเนี่ย
โอ้แล้วไม่ทันแบบว่า เจิกเลยทุกคน
อ้าวอันนี้อาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมไม่ใช้เสียงเด็ก
ทำไม
เพราะว่าถึง